ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆรายการนะคะ ZTV ซีรีส์ Z แล้วก็น้องจินด้วยนะคะ พูดถึงเจ้าแม่เรียบร้อยเนี่ยนะคะสำหรับเขาเนี่ยนะคะฉายาตัวนี้นะคะ ยืนยันเลยค่ะว่าเรียบร้อยจริง ๆ เป็นอะไรที่อันจินอย่าพูดจังซี่เด้อค่ะ อันจินบะไดเด้จังสันจังซี่ โอ้ยพี่เมื่อยเด้อจินเด้อนอกจากจะเป็นเจ้าแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังเขาเป็นคนซื่อมาก เขาเป็นคนที่เชื่อทุกอย่างที่เราพูด บางครั้งเราอำเนี่ยแล้วเราเหนื่อยอำแล้วเขาไม่เก็ตอย่างมีอยู่วันหนึ่งก็ถาม อันครูบอยบะมาทีครูบอยหัวโล้นบะมาทีบอกอ๋อบอยตายแล้วฮะ พี่ จริงเหรอ เขากำลังนั่งแต่งหน้าอยู่เขาวางของทุกสิ่งทุกอย่างว่า ตายแล้วจริงเหรออยู่ศาลา7รู้สึกวันนั้นจะบอกว่าวัดอะไรศาลา7วัดโพ <laughs> สงสารจินมากเลยวันนั้นหน้าเขาถอดสีมากถอดสีแล้วตายแล้วจริงเหรอพี่ โอ้ยโอ้ยตายแล้ว แล้วพี่ทำไงอ่ะแล้วใครช่วยพี่ล่ะแล้วทำไมเขาต้องตายล่ะโอ้ยพี่เหนื่อยมากเลยจนเกือบกลับอ่ะแล้วนั่งคุยกันอีกทีนึงบอกยังไม่ตายคุณเขามาถามอยู่นั่นละเป็นยังไงทำไมเขาถึงตายเขาโดนรถชนตายเหรอเขาอะไรเหรอถามหลายสิ่งหลายอย่างว่าโอ้ยพี่เหนื่อยจินแค่นี้นะ
พี่ฮายค่ะ
ต้องเชื่อแล้วเรื่องฉายาเจ้าแม่เรียบร้อยต้องเชื่อแล้ว
อันนี้เชื่อ
แต่ไอ้เรื่องที่แบบโดนหลอกง่ายนี่มันยังไงเวอร์เปล่าพี่ฮายเวอร์เปล่า
เรื่องพี่บอยยังไงคะ
จริงเหรอคะ
อ๋อพี่ฮายเขาก็ครูบอยที่สอนเต้นอยู่ที่วงจิก็บอกว่าครูบอยไปไหนถามอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาบอกว่าตายแล้ว ตายแล้วตอนแรกจินก็ไม่เชื่อค่ะว่ายังไงล่ะพี่จินจะต้องใส่ซองกับเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
คิดไปถึงนู่นแล้วนะคิดไปถึงเผาแล้ว
ถ้าบอกคือตอนแรกไม่เชื่อหรอกค่ะ แต่พี่ฮายเวลาแกพูดเนี่ยสังเกตได้ไหมคะแกจะพูดน่าเชื่อ
หน้าแกจริงจัง
จริงจังจริงจังหลอกเนียนใส่อารมณ์
ก็เฉยๆ
บอยก็เลยได้ซองฟรีไปเลย
คราวนี้มาพูดถึงเรื่องลูกคอบ้าง
ใช่
จอยอยากเรียนรู้มาก
ใช่เมื่อกี้เต้นไปอาจจะ
ไม่ประสบความสำเร็จ
ไม่ต้องก็ได้แหมก็ลองมาแบบร้องดูจะอาจจะร้องได้พี่จินช่วยสอนได้ไหมครับ นั่งร้องมันอาจจะไม่ค่อยแบบ
พลังไม่ออก
ไม่ออกยืนดูแหละยืนว่ามีแรง
ยืนอีกแล้วเชิญครับเชิญครับต้องมีพื้นที่ในการ
แน่ใจเหรอจอยว่ายืนแล้วช่วยให้จอย
ไม่มันแบบอะไรอย่างเงี้ยได้เลย
พี่จะดูว่าจอยจะดี
ได้
ทีละประโยค
งานดอกไม้เมืองเลยเราได้เจอกันปากสัมพันธ์รักนั้น
จอย
ลอง
งานดอกไฟเมืองเลย
เราได้เจอกันปากสัมพันธ์เดี๋ยว เดี๋ยวแล้วค่ะเชื่อไหมคะเมื่อกี้กินส้มตำไปคำนึงเอ้ยมันกำลังจะมา
จอยมาขัดจังหวะพอดีเลย
เชื่อไหมว่า มันเริ่มจะมา
งั้นจอยไปกินส้มตำก่อน
ขอกิน จานเลย
รู้เลยค่ะจินรู้สึกเลย
รู้สึกเลยอ่ะ
เอาใหม่นะคะ
เริ่มมันแล้ว
มันละ
เราเริ่มเต้นด้วย
พี่จินช้าๆเลยนะคะ
งานดอกไม้เมืองเลยเราได้เจอกัน ปากสัมพันธ์รักนั้น พอได้หน่อยยังจำได้ไหมแฟนที่เติมจีบน้องปากต้องมาตา ทำอันนี้ต้องสิหมอลำ
มันต้องสะโพกต้องแบบ
หมอลำเห็นไหมหมอลำซิ่งมันตึง
มันต้องแบบอ๋อขึ้นอย่างนี้
อะไร เวลา อะไรกันไอ้นี่พี่จินเขาให้ความรู้เต็มที่เลยนะเขาแบบปล่อยเต็มที่เลย
แล้ว
ยังเนี่ย
พยายามแล้ว
เหรอ
นี่แล้ว
สงสารพี่จินนะ
พี่จินมากเลยอ่ะงั้นนั่งพักก่อนเดี๋ยวพี่จินเหนื่อย
ไม่ของอย่างนี้มันต้องใช้เวลาสิ
ไม่ลูกศิษย์คนนี้เป็นยังไงคะยังไม่กล้าเนอะ
ลูกศิษย์คนนี้เป็นยังไงบ้าง
เท่าที่ดูเนี่ยถ้าเขาทำได้สวยกว่าจินมากๆค่ะ
พี่จินครับมาถึงตอนนี้แล้วไม่ต้องให้กำลังใจแล้วครับตรงๆนะครับ
ไม่จอยต้องทำให้ได้เพราะเดี๋ยวจอยเล่นละครไม่ได้คุณนายหมอลำ
เถอะเพราะว่ายังไงก็เสียเวลามา
พี่
จินพูดรู้สึกผิดมากคนอื่นพูดไม่รู้สึกอะไรเลยพี่จินพูด
พี่อุตส่าห์เสียเวลามาแล้วอ่ะดูดิไม่เป็นไรร้องไม่ได้ไม่เป็นไรเต้นไม่ได้ไม่เป็นไรเอางี้เดี๋ยวมันขายอย่างต้องมีลูกอ้อน
ขอบอกนิดนึงจริงๆแล้วเนี่ยการอ้อนแฟนเพลง
ค่ะ
ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเรารู้สึกยังไงเราก็พูดออกไปแบบนั้นเราไม่ใช่หมายถึงอ้อนแต่เราบอกเหมือนกับเราเป็นญาติกันใช่ค่ะ
พูดคุยกัน
ใช่ค่ะสมมติเราเป็นเหรียญร้อยเอ็ดบานจินเนาะ
ค่ะได้
จ้า <laughs> เนาะนะก็ว่าสบายดีบ่ค่ะ
สบายดีบ่ค่ะ
ได้แล้วถึงว่าจะพูดว่าฉันรักเธออะไรอย่างเงี้ย
คันว่าฉันรักเธอก็ว่าคอยมักเจ้าค่ะ
คอยมักเจ้า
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 จอยจอยจ้า
อะไร
คอยมักเจ้า
โอ้ยคอยบอกมักเจ้า คอยบอกมักคอยบอกมัก
เกลียดนะคะเกลียดเกลียด
เกลียดเกลียดเกลียด
สั่งสั่งสั่งผักสั่งเนี่ย
พูดไม่ต้องออก
แล้วถ้าเกิดว่าพูดอ้อนแบบยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ้อนยาว
ๆพูดอ้อนแบบยาวๆกับกระเบาธรรมดาเนี่ย
ไม่ใช่
เอาเป็นท่อนต่อท่อนดีกว่า
ท่อนต่อท่อน
ท่อน
ท่อนนี้ก่อนค่ะ
จินเองขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง
จอยเองขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง
ต้องขึ้นนิดนึงหน่อย
เอาสำเนียง
ไปหน่อย
ค่ะ
ที่พี่น้องบ่ทิมบ่ป๋า
ที่พี่น้องบ่ทิมบ่ป๋า
ขาดอย่างเดียว ความจริงใจอ่ะให้ความจริงใจด้วยความจริงใจ
เมื่อกี้จริงใจมากเลยนะ
โชคดีของจอยจริงๆนะเนี่ยที่มีคนทั้งน่ารักและสวยขนาดนี้มาสอนให้นะ
รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยอะ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ